สำหรับ ชิ้นงานต้นแบบนะคะ ครูใช้ ด้าย2เส้น เป็นด้ายขนาดเบอร์16 2เส้นนะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครมีเส้นอ้วน หรือมากกว่า เส้น20นะคะหรือเราจะใช้แบบไหนก็ได้ลักษณะของด้ายสรุปแล้วว่าเอาตามที่ชอบนะคะแต่ถ้าสมมติว่าจะถักตามต้นแบบนี้ครูใช้ด้ายเบอร์16 2เส้นควบเนาะเข็มที่ใช้ก็จะเข็มเบอร์ 3/0 นะคะหรือว่าถ้าสมมติว่าใครไม่ชอบใครชอบแบบละเอียดก็จะใช้เบอร์16ได้เบอร์16เส้นเดียวก็ได้แต่ลักษณะวิธีการทำนะคะเราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ นะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยโซ่ อันนี้แล้วแต่ใครจะออกแบบนะจะใช้ไหมพรมก็ได้นะคะ ไม่จำกัดตามชอบแต่วิธีการทำเราจะเริ่มต้นด้วย โซ่ การขึ้นโซ่ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันตามถนัดนะคะ เราจะถักโซ่ให้ได้ความยาวของรอบอก ถ้าสมมติเป็นเสื้อตัวนี้นะให้แบบ ถ้าใส่แบบพอดีตัวจะไม่สวยต้องแบบประมาณโคร่งๆหน่อยว่างั้นเถอะนะคะถ้าสมมติว่ารอบอก38เราจะถักสักประมาณ40 42ก็ได้เนาะ เราก็จะขึ้นโซ่นะคะ ถักโซ่ให้ได้ความยาวของรอบอกเราถ้าสมมติว่าใครจะถักรอบอก40อันนี้เผื่อแล้วนะ ต้องใช้วิธีการเผื่อนะคะถ้ารอบอกจริง38ก็อาจจะถัก40หรือใครชอบแบบใหญ่ๆหน่อยก็ถัก42ก็ได้ นะคะ เราก็จะถักโซ่แบบนี้ให้ได้ความยาวของตัวเสื้อเท่ากับให้ได้ความยาวของโซ่เนี่ยเท่ากับตัวเสื้อที่เราต้องการ เมื่อเราถักได้ความยาวเป็นที่ต้องการนะคะหลังจากนั้นเราก็ทำให้มันเป็นวงกลม ก่อนที่จะทำให้มันเป็นวงกลมก็ดูอย่าให้มันบิดนะคะ เราทำให้มันเป็นวงกลม โดยแทงมานี้ ห่วงแรกนี้นะ แทงมาห่วงแรกนี้นะคะแทงปลายพันขึ้นมา แล้วก็ ทำซีดึงผ่านไปเลย มันก็จะได้วงกลมละแต่ที่สำคัญก็คืออย่าให้มันบิดนะคะหลังจากนั้น ให้เราทำโซ่ขึ้นไป1 2 3พัน1ครั้ง แทงมาช่องถัดมา ดึงออกทีละ2พัน1ครั้งลงช่องถัดมา อันนี้เขาเรียกพอ1คอ พัน1ครั้งลงช่องถัดมา เราจะทำแบบนี้ทุกช่องนะคะเราจะทำแบบนี้ทุกช่องวนมา เราถักวนมาถึงหลักสุดท้ายนะคะเราจะมาจบแถวกันด้วย เรานับไปนะคะ1 2 3แทงลงไปช่องที่3พันขึ้นมา แล้วก็ดึงออกไป นะคะอันนี้เราเรียกว่า 4นะดึงผ่านอันนี้เป็นวิธีจบแถวหลังจากนั้นเราก็ขึ้นต้นด้วยโซ่3เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถักพอ1คอลงทุกหลัก เราจะถักลงทุกหลักไปอีก1แถว สำหรับต้นแบบนะคะเราจะถักพอ1คอขึ้นมา2แถว หลังจากที่เราถักพอ1คอขึ้นมา2แถวแล้วเราก็จะถักพอ2คอ นะคะอันนี้เราจะถักพอ2คอคือพันหัวเข็ม2ครั้งนะแล้วเราก็นับไป1 2ลงช่องที่3นะคะนับไป1 2ลงช่องที่3คราวนี้นะคะก่อนที่เราจะทำแบบนี้นะเราจะต้องนับจำนวนขาเราก่อน จำนวนขาเนี่ยว่าเราได้ทั้งหมดกี่ขา นะคะขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะทำอันนี้ก่อนที่เราจะถักพอ2คอลงไป ให้เรานับจำนวนขาก่อนแล้วเอามาหารว่าถ้าสมมติว่าเรา ถัก พอ2คอแล้วเว้นไป2ช่องลงช่องที่3เนี่ยมันจะพอดีไหม นะคะ ถ้าสมมติว่ามันไม่พอดีถ้ามันไม่พอดีก็ให้เราเพิ่มหลัก ในแถวที่2พอ1คอแถวที่2แต่ถ้าสมมติว่าจากที่ครูทำมานะถ้าแค่2หลักแล้วลงช่องที่3เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันก็จะแบบ ไม่พอดีหรือเกินกันก็นิดหน่อยนะคะ อันนี้แต่ถ้าอยากให้ มันลงล็อกหรือลงพอดีเลยก็ให้เรานับหลักก่อน แล้วเอามาหาร3ดูว่าพอดีไหมถ้าสมมติว่าไม่พอดีก็เติมหลักไป นะคะแค่นั้นเองเสื้อแบบนี้จะเป็นเสื้อถักแบบ ง่ายๆลายง่ายๆแต่ก็น่ารักดีนะคะสำหรับมือใหม่เนาะ ครูเลยใช้วิธีอธิบายเพราะว่าตรงนี้มันไม่ยากเราสามารถที่จะออกแบบตรงนี้ได้เราถ้าสมมติว่าเราไม่พอใจ จากที่ครูนับ1 2ลงช่องที่3เราก็สามารถทำ1 2 3ลงช่องที่4ได้ถ้าสมมติว่าเราจะให้มันห่างกว่านี้นะ แต่ขั้นตอนเบื้องต้นเราจะทำแบบนี้สำหรับเสื้อตัวนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะถักแบบนี้ไป เราจะถักแบบนี้ไปให้ได้ความยาวของตัวเสื้อเป็นที่ต้องการ ความยาวของตัวเสื้อเป็นที่ต้องการเนี่ยเราจะต้องเว้นนะคะ เราจะต้องเว้นว่าที่เราจะต้องถักขึ้นไปเนี่ยรอบวงแขนเท่าไหร่ นะคะถ้าสมมติว่าเราต้องการความยาว23แต่เราถักขึ้นไปเนี่ยเราจะต้องรอบวงแขนอีกเท่าไหร่คะ รอบวงแขนอีก10ฉะนั้นว่าไอ้ตรงเนี้ย ตรงช่วงนี้เราก็จะถักแค่13เองนะ ตรงช่วงนี้นะคะความยาวของตรงนี้เราจะถักแค่13เพราะอีก10เนี่ยมันจะเป็นช่วงของ หน้าอกกับ ช่วงแขน ไม่งงนะ คราวนี้นะคะเราก็จะถักแบบนี้ไปดูลักษณะลาย ลักษณะลายนี่ครูจะถักแบบเอาลงตรงกลางเลย นะคะลงตรงกลางเลย คราวนี้ถ้าสมมติว่าลงตรงกลาง เวลาเราจบแถว มาดูเวลาเราจบแถว นะคะ ปกติเวลาเราจบแถวเนี่ยถ้าเป็นโซ่3อันนี้ครูถักโซ่3นะ1 2 3แล้วเวลาเราจบแถวเนี่ยเราจะต้องนับไป1 2 3 4แล้วก็ลงแบบนี้ ลงช่องที่4เหตุผลที่ลงช่องที่4นะ ก็เพราะว่าเวลาเราถักขึ้นโซ่เนี่ยเราจะต้องถักโซ่7นะคะ ถักโซ่7พอ2คอเนี่ยมันก็จะอยู่ที่โซ่4นะคะแล้วก็เพิ่มอีก3ก็เป็น7ทีนี้เวลาเราจบแถวปกติถ้าสมมติว่าคุณจบแถวแบบนี้นะ จบแถวอันนี้โซ่3แล้วนะแล้วคุณก็ใช้วิธีนับ1 2 3 4แทงมาหลักที่4แล้วก็ดึง 4ผ่าน ถ้าสมมติจบแถวปกติ จะเห็นว่าถ้าจบแถวปกติเนี่ยเราจะอยู่ตรงนี้ แต่ไอ้สิ่งที่เราต้องการคือเราจะต้องมาตรงกลางแถวตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงหลักตรงกลางจุดตรงนี้ มันก็จะทำไม่ได้หรือว่าถ้าสมมติเราทำได้เราจะล่นโซ่ไปให้มันอยู่ตรงกลางมันก็จะไม่สวยถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆนะคะวิธีทำ อันนี้เป็นหลักสุดท้ายเนาะ เราก็จะโซ่หนึ่ง พันหนึ่งครั้ง เราจะพันหนึ่งครั้งนะคะ นับไป1 2 3 4แทงมาช่องที่4พันขึ้นมา แทงมาช่องที่4พันขึ้นมา มันก็จะได้แบบนี้ได้3ห่วง เราก็ดึงออกทีละ2ห่วง เห็นไหมว่ามันมาอยู่ตรงกลางนี้ละ นะคะมันก็จะมาอยู่ตรงกลาง หลังจากนั้นเราจะขึ้นแถวใหม่เราก็โซ่7 1 2 3 4 5 6 7พอ2คอก็คือ1,200ครั้งลงมาช่องถัดมา ตามด้วยโซ่3พอ2คอคือ1,200ครั้ง ลงช่องถัดมา คราวนี้เราจะเห็นไหม นี่ว่ามันมาอยู่ตรงนี้พอดี มันมาอยู่ตรงกลางพอดี นะคะลักษณะของการถักก็จะเป็นแบบนี้ เข้าใจแล้วนะว่าเวลาจบแถวขึ้นแถวใหม่เราจะทำยังไง นะคะเราก็จะถักแบบนี้ให้ได้ความยาวเป็นที่ต้องการอย่างที่ครูอธิบายบอกไปแล้ว เราจะเจอกันในวิดีโอถัดไปนะคะ